และเสียงที่ท่านได้ยินอยู่ตอนนี้ก็คือเสียงจากไมค์ของตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ TNW นะ เป็นตัวใหม่รุ่นใหม่นะครับ มีมาให้สองไมค์นะ ตอนนี้คือผมติดไว้อยู่นะครับ เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ทุกคน เห็นไหมครับ วิธีการใส่นะครับ เราก็นำมาติดกับเสื้อได้เลย ใส่เข้าประมาณนี้นะครับ ดันเข้าไป เดี๋ยวผมจะออกมาห่างๆนะ เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนโดยการกดนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวรอฟังเสียงรถที่ผ่านไปนะครับ มันจะเป็นยังไงนะ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดธรรมดานะ โหมดธรรมดาก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ นี่มันจะมีสีบอก สีระบุไว้อยู่นะครับ สีเขียวก็จะเป็นโหมดตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็สีน้ำเงินก็จะเป็นโหมดธรรมดา ครับ ผมก็จะใช้โหมดธรรมดาซะส่วนใหญ่นะฮะสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ก็จะเป็นการชาร์จเข้ากับตัวเคสนะครับ มันจะมีขั้วอยู่ภายใน หลังจากที่เราปล่อยลงไปนะครับ มันก็จะขึ้นสีแดงเห็นไหม เนี่ย อันนี้คือทำการชาร์จแล้วนะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้ มีอยู่ สอง ตัวนะครับ แล้วก็สามารถใช้กับ Android แล้วก็ iPhone ได้ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ เราจะเลือกแบบหัวที่เป็นแบบ Lightning แล้วก็แบบ Type C นะ